ใครไม่กล้าพูดดิฉันจะพูดเพราะดิฉันถือว่าดิฉันเป็นกัลยาณมิตรของหลวงพ่อนะ ดิฉันจะพูดนะอย่าโกรธดิฉันนะดิฉันจะพูด วัดพระบาทน้ำพุเองก็เป็นที่กังขา เป็นที่กังขาและเป็นที่เป็นที่สงสัยของคนที่ใจบุญหลายคน โดยเฉพาะคนที่ อยากจะช่วยเหลืออยากจะ support วัด เป็นวัตถุเป็นสิ่งของที่ไม่ใช่เงินนะคะไม่ใช่เงิน ที่ไม่ใช่เงินเป็นวัตถุเป็นสิ่งของ แต่หลายคนหลายเคส ที่พอเข้าไปวัดจริงๆเอาของไปนำของไปบริจาคหลายคนอันนี้ดิฉันย้ำว่าหลายคนนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ได้รับการปฏิบัติที่ไม่ค่อยประทับใจ พูดแค่นี้พอประเด็นแค่นี้พอ อันนี้พูดเพราะพูดแค่นี้เพราะยังให้เกียรติหลวงพ่ออยู่นะ ไม่ค่อยประทับใจเพราะรู้สึกเหมือนว่า ไม่อันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อโดยตรงนะ คนที่รับคนที่รับรู้สึกเหมือนว่าถ้าเป็นสิ่งของอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยจะใยดีที่จะรับ ซึ่งแตกต่างจากการบริจาคเป็นปัจจัยเงินทอง เนี่ย ไม่รู้ว่าเท็จจริงอย่างไงนะคะแต่อยากบางทีก็อยากให้หลวงพ่อแบบ เรียกประชุมสักทีหนึ่งอะไรเงี้ย ว่าไอ้ที่ชาวบ้านเขาบ่นกันเนี่ยบางส่วนที่เขาบ่นกันเนี่ยมันมีมูลจริงหรือเปล่า อันนี้เพื่อความเป็นธรรมของหลวงพ่อนะคะ ขอขออนุญาตใช้แบบพี่หนุ่มเลยว่า เพื่อความเป็นธรรมของหลวงพ่อนะคะ เพราะว่าเวลามีคนมีคนพูดอย่างเงี้ยมีคนติแบบเนี้ยคนที่เสียคือใคร คนที่เสียคือใครคะ คนที่เสียคือหลวงพ่อ เพราะเวลาเขาตั้งใจจะไปวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย เวลาเขาตั้งใจจะไปวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเขาไปหาใครเขาไปหาหลวงพ่อ เขาไม่ได้จะไปหาเจ้าหน้าที่ไอ้ที่มันอยู่ข้างหน้าที่มันอยู่รับเคสรับของบริจาคอะไรเขาไปเพราะเขาศรัทธาชีวประวัติของหลวงพ่อ เราต้องเข้าใจเลยว่าคนที่ศรัทธาหลวงพ่อวัดพระบาทน้ำพุศรัทธาเรื่องเดียวคือ ท่านดูแลเคสผู้ป่วย เอช ไอ วี ตั้งแต่ในยุคสมัยก่อนหลายสิบปีที่มันไม่ได้มียาต้านยารักษาอะไรใดๆคนศรัทธาท่านเพราะเห็นว่าท่านน่ะ สงเคราะห์อนุเคราะห์ญาติโยม คนเจ็บป่วยยากไร้ คนถูกทอดทิ้ง story วัดพระบาทน้ำพุมันมาแบบนี้ มันมี story แบบนี้มีที่มาแบบนี้คนจึงศรัทธาหลวงพ่อ ทุกครั้งที่มีชื่อหลวงพ่อ ซึ่งก็ไม่รู้อะไรเดี๋ยวอยู่ดีๆวันดีคืนดีก็มีลิงก์ปึ้งขึ้นมาแล้ว บอกว่าเนี่ยพระบาทน้ำพุขาดแคลนช่วยกันคนละเก้าบาทอะไรเนี่ยดิฉันเห็นบ่อยเหมือนกันนะเดี๋ยวก็เด้งมาแล้วปึ้งเด้งมาแล้ว พอมีข่าวปุ๊บทุกคนก็พร้อมใจกัน ทุกคนก็พร้อมใจกันที่จะไม่โดยที่ไม่คิดเลยว่าทำถ้าเป็นวัดพระบาทน้ำพุฉันทำเพราะฉันถือว่าวัดพระบาทน้ำพุช่วยคนถ้าเป็นที่อื่นฉันอาจจะลังเลบ้างอันนี้หมายถึงคนทั่วๆไปข้างนอกที่เวลาเห็นข่าวเห็นอะไรนะอาฉันทำเพราะว่าที่นี่เขาช่วยคน เนี่ยแต่พอ แต่พอมันมีอะไรแบบเนี้ยอะไรในลักษณะที่ที่มีคนตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ การ วิธีการปฏิบัติต่อคนที่ อยากจะช่วยเหลือแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือในลักษณะที่มันเป็นข้าวของอะไรแบบเนี้ย บางคนเขารู้สึกว่า ไม่ประทับใจใช้คำนี้ก็แล้วกัน แต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับหลวงพ่อโดยตรงนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับหลวงพ่อโดยตรง อาจจะเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่หรืออะไรคุณก็ต้อง ทำให้มันดีอย่าให้มันเสื่อมเสียถึงหลวงพ่อ คุณก็ต้องทำให้มันดี ทำให้มันดีทำให้อะไรโดยเฉพาะยิ่งตอนเนี้ย มันมีแล้วทุกคนรู้ไหมคะมันเพิ่งมีข่าวล่าสุดนะตอนนี้เขาให้ทำ แบบสำรวจคนที่อยู่วัดทั้งหมด มึงจะเกาะวัดกินกันไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้จะบอกให้ ข่าวล่าสุดเลยนะคะเขาเรียกว่าปฏิบัติการกวาดลานวัด นะวัดที่มีตู้บริจาคเยอะๆมีบัญชีวัดมีมูลนิธิมีไวยาวัจกรอะไรเนี่ย ต้องตรวจ ต้องตรวจค่ะ ให้กรอกข้อมูลเลย เขาเรียกว่าตรวจสัมสัมมโนครัวประชากร สัมมโนประชากรคนอยู่วัด และขอเลขบัญชีทุกคนถ้าใครที่อยู่วัด เป็นไวยาวัจกงวัจกรโดน มึงต้องยื่นบัญชีค่ะ มึงไม่รอด อยู่วัดต่อไปนี้ โดน วัดที่มีเจ้าหน้าที่เยอะๆมีคนนอกเข้าไปอยู่เยอะๆวัดที่เป็นแหล่งเงิน มีมูลนิธิมีมีมูลนิธิมีเจ้าหน้าที่เขาเรียกคนวัดเยอะๆ ต้องโดนค่ะต้องยื่น บัญชีทรัพย์สิน นั่นแหละ ต่อไปนี้ อันนี้ฉันพูดพูดแบบเท่าที่พูดได้แล้วนะอย่าโกรธดิฉันเลย อย่าโกรธดิฉันเลยนะคะคนที่ศรัทธาวัดพระบาทน้ำพุก็อย่าโกรธดิฉันนะคะ แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือดิฉันอยากให้ทุกคนวางใจเป็นกลางอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงเท่าไม่รู้ว่าตอนนี้ข้อเท็จจริงมีเท่าไหร่พวกคุณไม่ว่าจะคนที่เคยเป็น เอฟ ซี หมอบีหรือไม่ใช่ เอฟ ซี หรือคนที่ติดตามหรือคนที่เกลียดเขาหรืออะไรวางใจอยู่ตรงกลางเป็นกลางอยู่บนพื้นฐานของ ข้อมูลที่มันถูกต้องและที่มันมีข้อมูลหลักฐานที่มันมี อย่าไปอคติเอ็นเอียงเพราะรักหรือว่าเพราะชัง ตอนนี้ข้อมูลมีแค่ไหนหลักฐานมีแค่ไหนว่ากันแค่นั้น อย่ามาอย่าถ้าเป็นฝั่งที่เอ่อรักเขาศรัทธาในตัวเขาก็อย่าเอาความรักความศรัทธามาบังตาตัวเองว่าไม่เชื่อยังยังพร้อมบริจาคให้อยู่อะไรให้อยู่ไม่มีทางเป็นไปได้ คนแบบหมอเบียร์เหรออะไรเงี้ยอย่ามีประโยคแบบนี้ถ้าแบบถ้าทำแบบนี้จะไม่ใช่คนพุทธ วางใจเป็นกลางๆว่าก็รักแหละ รักแหละศรัทธานั่นแหละอาจจะเคยรักเคยศรัทธาชอบมากเขาพูดธรรมะดีอะไรดีแต่กับเรื่องนี้ ให้ทุกอย่างให้ทุกอย่างว่ากันไปตาม หลักฐาน อยู่บนพื้นฐานของความจริง ว่าไปตามหลักฐานเพราะที่สุดท้ายแล้วจะไม่มีใครปกป้องตัวหมอบีได้เลยแม้แต่คนเดียว สิ่งที่จะปกป้องหมอบีได้คือหลักฐาน ต่อให้ เอฟ ซี อย่างเราเราก็ไม่มีใครปกป้องเขาได้ ไม่มีใครปกป้องเขาได้ มีแต่หลักฐานและความจริงเท่านั้นที่จะปกป้องเขาได้ อันนี้ดิฉันพูดแบบกลางที่สุดแล้วนะ หลวงพ่อก็พูดอะไรบางอย่างหลายอย่างที่มัน ที่มันที่มันก็มีข้อสงสัยนั่นแหละ เพราะ เออใช่พูดไม่หมดเพราะอะไรเพราะถ้า หมอบีไม่ได้มีปัญหา หมอบีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับเรื่องการรับบริจาคหลวงพ่อจะต้องไม่มีการสั่งห้าม เข้าใจไหมฟีลลิ่งไหมแล้วจะบอกว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ไม่ใช่อะไรไม่ได้ค่ะเข็นไปซะขนาดนั้น ภาพก่อนหน้านี้ภาพหมอบีกับภาพหลวงพ่อ ทุกคนรู้จักหมอบีก็เพราะหลวงพ่อส่วนหนึ่งใช่ไหมล่ะคะ พ่อหมอบีก็ อ้างชื่อหลวงพ่ออ้างชื่อวัดในการเปิดรับบริจาค อันนู้นอันนี้อันนั้นคุณไปดูสิ ทำอะไรต่างๆที่เป็นโครงการเกี่ยวกับหลวงพ่อและเกี่ยวกับวัดน่ะ แล้วจะไปปัดสวะให้พ้นตัวมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้หรอกภาพมันชัดเมื่อภาพมันชัดมันมีภาพชัดมันมีความสนิทสนมในลักษณะที่มันเหมือนลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ไม่ว่าไม่ว่าท่านจะเอ็นดูหมอบีในในลักษณะไหนแบบไหนจะยอมรับหมอบีเป็นลูกศิษย์จริงๆหรือไม่หรือไม่รับก็ตามแต่แต่ภาพที่สังคมส่วนใหญ่รับรู้ว่ามันเป็นแบบนั้น ก็คือเขาเข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้น เป็นลูกศิษย์เข็นรถให้อะไรให้ เวลาออกกิจออกการออกงาน ก็เมื่อมันเป็นแบบนี้ดิฉันก็เลยสงสัยแค่อันเดียวอันนี้เป็นข้อสงสัยนะคะ ดิฉันก็เลยสงสัยแค่อันเดียวว่า ถ้าหมอบีดีจริงสะอาดจริง ทำไมหลวงพ่อถึงสั่งห้าม ไม่ให้หมอบีใช้ชื่อหลวงพ่อหรือใช้ชื่อวัดในการเปิดรับบริจาคเอาแค่นี้พอ ตั้งคำถามแค่นี้ก็รู้แล้ว มันก็ทำให้เราได้คำตอบอะไรบางอย่างแล้วการตั้งคำถาม